ฟ้าบันดาลโอ้โห ยืนหลังเสือ วันละ80เที่ยวโอ้โห รับเละ สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งดินด่วนครับวันนี้อยู่ที่โนนสุวรรณครับ กับทีมงานฟ้าบันดาลนะครับ เสี่ยทัด รถโออินตาลครับ27เดี๋ยวคลิปนี้ดูเจ้าโกเบก่อนนะครับคลิปหน้าจะพาไปดูเจ้าซานี่ครับ โอ้โหมาทำงานไกลมากครับ โนนสุวรรณ ฟ้าบันดาลชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก <laughs> สายลุยครับสายลุยครับทีมงานนี้ นี่ครับเถ้าแก่ขับเองนั่นน่ะ เสี่ยทัด รับรถร่วมนะครับ เดี๋ยวรอรถก่อนนะ โอ้ ตีเล็กสายมันก็อยู่นี่นะ นี่ โอ้ดูท่อเขา บอกเลยว่าโคตรแปรดครับ สามชาหน่อยดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าวิ่งได้นี่เงินหลักแสนเลยเหรอ
พี่ไปได้ข่าวว่าจากไหน
ฮะ <laughs>
ผมอุตส่าห์ไม่บอกใครแล้วนะเนี่ย
ฮะ เย้ แอบมากินเงินแสนอยู่เนาะ เย้
รับเพิ่มดิพี่
ฮะ
รับเพิ่ม
รับเพิ่มใช่ไหม
เพราะว่าแมคโครได้จอดรอ
อ๋อ อยากมาอยู่ ไหนอีกคันหนึ่งอ่ะ
อีกคัน ให้ช่างเปลี่ยนซีลคอหน้าอยู่ข้างใน
อ๋อ รถเสีย
ครับซีลคอหน้ารั่ว
โอ้ขับเองเลยเหรอ
มีลูกชายครับพี่
อ๋อ
ว่าเขาไปสมัครเรียน
ไม่ให้เมียขับอ่ะ
ครับ
ทำไมไม่ให้เมียขับ
เนี่ยให้นั่งข้าง
อ๋อ
ให้เข้าเกียร์
<laughs> เอาไป นี่คันนี้ซื้อมา370,000ทำสีใหม่ครับ ใส่ไม่เยอะนะก็ใส่ประมาณ4ตับนะครับพอรถวิ่งได้ สบายๆครับไม่ช้ำรถ จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ครับ แต่อยู่โนนสุวรรณครับ นี่ใส่แค่นี้งานเที่ยวเบาๆครับ วิ่งสบายๆ นี่2 3ไปเลยครับนี่ ไปขึ้นเนินตรงนั้นก็เกียร์2บางคันก็เกียร์1นั่นตีเล็กขึ้นเกียร์1เกียร์2น่าจะไม่ไหวนะ นู่น ลั่นเลย นี่สัมภาษณ์เสียหน่อย ทำไมได้ขับเองครับ
คนขับเพิ่งเอาออกไปครับ
อ๋อ
ประกาศหาคนขับให้หน่อย
เอา หาคนขับ โกเบ รุ่น8อันนี้ซูเปอร์วะ
ครับ
ซูเปอร์ไหม
ซูเปอร์ซูเปอร์ซูเปอร์เฉยๆ
ซูเปอร์ซูเปอร์ นี่ครับ ขาดกี่คน
ขาดคนหนึงครับ
ขาด1คน ก็ติดต่อเสี่ยทัดได้ ทางไหนล่ะ
0638944752 ครับ เป็น ทาง ช่อง
ช่อง
ทางเพจก็ได้ครับ
เพจก็ได้นะฟ้าบันดาลก่อสร้าง
ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ
นั่นแหละตามนั้น โอ้อันนี้อีก งานอีกนานไหมเลย
ว่าจะเร่งให้มันเสร็จก่อนสงกรานต์มันจะทันไหมไม่รู้
มันต้องเอารถมาเพิ่มตัวรถแค่นี้วิ่งไม่ทันหรอก
หารถร่วมอยู่
เดี๋ยวหามาช่วย
ครับ
ครับ โอ้สุดยอดเลย ลุยต่อลุยต่อ โอ้อายุน้อยเลย 27 โอ้เครื่องใหญ่จัดดังๆหน่อยเสีย ก็ว่าห่างจากหนองกี่ประมาณ6 โลเองนะ แถวเนี้ย ไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้วิ่งเอาวิ่งเอาเลย ทำไมไม่ขึ้นเกียร์สองอ่ะ
อะไรนะพี่
ทำไมไม่ขึ้นเกียร์สอง
ขึ้นเกียร์สองนะเคยลองแล้วครั้งหนึ่งไปหมดอยู่กลางทาง
เหรอ
เดี๋ยวจะร่วงก่อน
โอ้
<laughs> มีขึ้นเกียร์สองอยู่สองคัน
<laughs> เหรอ
มีคันสีชมพูกับคันสีขาวเนี่ยแหละตอนนี้
ไอ้ขาว7 7E นะ
ครับ นอกนั้นก็ ตามจังหวะ
นอกนั้นเกียร์หนึ่งหมดเลย
ที่ไหลร่วงกลางทางหลายคันแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าโชคดีตรงนี้มันแห้ง ย้อนสอนนานหน่อย
อืม อืม ไป เออสองสาม แล้วก็ไปทดหนึ่ง ช่วงนี้ก็หารถยากนะ คือเขาเข้าทีมงานด้วย ไอ้รถผมก็อยากมานะแต่คนขับ มาไม่ได้ เพราะว่าติดดูแลคนแก่ด้วยต้องกลับบ้านดูแลคนแก่ โอ้สีสวย ดูดิ สวัสดีครับ โอ้ ทำสีมาใหม่บอกกันนี่นะ ร็อกกี้ หาร็อกมาหาใช้งานสักคันบ่เนาะ ช่วงนี้ร็อกราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ไป คันขาวมานี่เหรอไม่ไปนู่นเหรอ คันขาวนี่ 7E นะ โอ้ไปแล้ว เอาปล่อยแล้วเหรอ <laughs> สายนิดเดียวเองดูดิ โอ้ ลักไก่หรือเปล่านะเสียพล นี่ ตักสองคันครับอีกฝั่งเป็นซานี่ครับ เดี๋ยวไปดู bye bye กับคันนี้แล้วกันนะครับ นี่ได้อีก5คันนี่พอดีเลยเนี่ย งานก็จะเสร็จไวหน่อย ไป เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปชมซานี่ครับ